สวัสดีวันที่1พฤศจิกายนนะครับผม1พฤศจิกายนนะครับทั้งวัน นะครับผมแดดแรงมากครับวันนี้แต่ว่าก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ432ช้า3นาทีนะครับ โอ้ร้อนมากครับผม517ก็จะมาจะถ่ายดีไหม517ว่าจะไปตัดผม แดดแรงมากนะครับ517น่าจะใกล้เข้าเมืองคงแล้วนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ก่อน
แดดแรงมากนะครับแต่ว่ามันไม่ร้อนเท่าหน้าร้อนนะครับ
ที่ถูกต้องครบถ้วน
ผู้โดยสารเยอะเหมือนเดิมนะครับ
ประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ทำไมสีเหมือน1043เลย
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ว้ามีรถ ขุดคูโบต้าด้วยข้างบนนะ554ออกไปแล้วนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่3เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่ 432 ต้นทางขอนแก่นนครราชสีมา
432
ปลายทางชุมทางแก่งคอยค่ะ
ไปทางแก่งคอย
ผู้โดยสารที่ เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
ถึงแก่งคอยสองทุ่มครึ่งเลยนะครับโอ้โห
ผ่านชุมขบวนชานชาลา 3ค่ะเพื่อบริการโดยสารบนขบวนรถทันทีเรียบร้อยค่ะ
ถ้าหนองคายแก่งคอยจะเป็นยังไงเนี่ย
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่แล้วไปรับส่งผู้โดยสาร
เอ้ย
มาสู่อำเภอละหารเมืองทองหลางบ้านไร่เมืองคง
อ่ะว่ากันไปครับ
ทางบัวใหญ่เมืองสงครามเมืองคงต่อบ้านมะค่าเป็นสถานีต่อไปค่ะ
อุ้ยแต่เสียงดังครับไม่น่าใช่ ลั่นมาก เอ้ยดูสิลั่นจะลั่นขนาดไหนเนี่ยเติมน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย เอ้าอัดมาแล้วทีนี้ เปิดไฟ1021โอ้โห1024 44นะครับผม โอ้โห เสียงลั่นมากเลยอ่ะ1021เมื่อไม่กี่วันยังใช้439อยู่เลยนะครับแสดงว่าแบ่งกันไปนะครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ RHN 1043เติมน้ำมันนะครับนี่ ก็ยังไม่มา4คันนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมจำได้ว่าเดือนพฤศจิกานี่คืองานเที่ยวเขื่อนป่าสักเยอะมากๆนะครับ เดือนตุลานี่ก็มาแบบ มาแทบทุกอาทิตย์อะแต่ปีนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ ปีนี้ยังไม่มีเลยนะครับ4คันนี่เกือบเดือนแล้วนะยังไม่มาเนี่ย <laughs> มาตั้งแต่ช่วงนู้นก่อนตุลานะครับ แล้วก็ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นเลย เสร็จแล้วครับเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ หวีดนี่โคตรดังเลยครับได้ยินไปถึงในตลาดเลยนะครับ อ้าว มีเสียงปั๊มเบาๆนะครับ1043โอ้แต่มันท่อเงียบทั้งสองท่อเลย นี่ครับพัดลม เสียงพัดลม 417 ช้า ประมาณ 10 นาทีนะครับ หรือเปล่า 418 ช้า 36 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกัน ขบวน 417 ช้า 14 นาทีนะครับ 418 ช้า 38 นาทีนะครับ โดยช้าแบบนี้ 2 ขบวนนี้จะมาสวนกันที่ชุมทางบัวใหญ่นะครับ จะมาเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ 418 น่าจะออกหนองบัวลาย เอ้ย ใกล้ๆเข้าหนองบัวลายแล้ว ตอนนี้นะครับผม รถ2ขบวนนี้จะมาสวนกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักที่ตรงหน้าสถานีเลยแล้วกันนะครับ ไป แม่ผิดคาดครับผม 417 มาก่อนเฉยเลย โอ้โห 418 ยังไม่โผล่เลยครับ 417 ทำเวลาคืนได้นะ 418 ไม่โผล่เลยนะครับผม ไม่เป็นไร ผมไม่รู้เนาะ คำนวณเวลาแล้วมัน คือมันจะมาสวนกันที่นี่อ่ะ แต่ 418 น่าจะช้าที่หนองบัวลายนะ ดูจากทรงละ อันนี้ก็ช้า 13 กว่าเลยนะครับ 17:40 น.ไปแล้วนะครับตอนนี้ ผู้โดยสารเยอะมากนะครับ ดูดิ โอ้โห ดูเต็มเลยนะ โอ้โห 418 ยังไม่โผล่เลยเหลือจะเชื่อ อันนี้มันชุด 428 นี่นะ
ท่านที่ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ และผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเป็นอย่างยิ่ง
418 ยังไม่โผล่เลยนะแม่
การรถไฟ
ไม่ได้ฟังเสียงเร่งเลย
บริการผู้โดยสารเข้าถึงขอบคุณค่ะ
คนเยอะมากนะครับ 418 โผล่แล้วนู่นน่ะ เกินคาด เขียวแล้วนะครับสำหรับ 417 ตัวไกลเขียวแล้ว
ออกมาจากเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวที่ขบวนที่411ลำดับและมาได้ชานชาลาปลายทางอุดรธานีค่ะ
อันนี้ปลายทางอุดรนะครับ ถึงบัวใหญ่ก็จะมืดแล้วนะครับ
ขอไว้สักการะ
เหมือนรถกลางคืนเลยนะครับ
การโดยสารชั้นเคารพ
ถึงอุดร3 ทุ่ม 3 ทุ่มหรือ2 ทุ่มกว่าๆมั้ง อ้าวไฟดับ อ้าวติดแล้ว เมื่อกี้ไฟดับนะครับ ไฟฉุกเฉินติดนะเมื่อกี้ จอดนานมากเลยนะครับ ไฟดับเรียบร้อยโอ้โล่งเลยอ่ะลงบัวใหญ่โล่งเลยที่นั่งเพียบเลยเนี่ย โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย เอางี้ถ้าเขาไม่สวนกันตรงนี้เดี๋ยวเราไปดัก418ที่ปลายชานแล้วกันนะครับ ผมก็นึกว่าเขาจะมาสวนกันตรงนี้ไง เขียวแล้ว
ขบวนรถที่วิ่งมาสถานีชุมทางบัวใหญ่และบุรีรัมย์ส่ง
โอ้เสียงนิ่มมาก บ้านแฮดท่าพระขอนแก่นนะครับไปแล้วครับโอ้โห RHN ดูนะครับ เร่งไปแล้วครับโอ้โห โหดจัด ไม่มาสวนกันที่นี่เฉยเลย417ได้เวลาเกิน418ช้าเพิ่ม ฉีกกันเลยนะครับทีนี้ ดับไฟแล้วครับ418มาแล้วนะครับขบวน418ช้า44นาทีนะครับ 17:44 นาทีนะครับเอ้ยช้า41นาที 17:44 นาทีนะครับ
ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่สถานี
คนเยอะเหมือนเดิมนะครับผม
ขบวนรถที่ชานชาลาทางที่ 3 เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยว
นี่แค่ 5 โมงกว่าๆเองนะครับ จะมืดแล้วนะครับเหลือจะเชื่อจริงๆ
ต้นทางหนองคายปลายทางนครราชสีมาค่ะ รถที่สถานีจากขบวนรถทางสิ่งของและสัมภาระ
ผมอยากให้มันมืดสัก2 ทุ่มอ่ะ
สถานีหัวไม้ขบวนรถเครื่องถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่มาจากสถานีชุมทางบัวใหญ่และบุรีรับส่งผู้โดยสาร
ช่วงหน้าหนาวมืดประมาณทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้โหจะดีมากนะครับ
ไทยเหลืองโทร
อันนี้มืดเร็วมากเลยอ่ะ
ฝางบ้านไร่เมืองคงบ้านดอนใหญ่เมืองสงครามเมืองชมแด
ขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ
บ้านมะค่าบ้านหนองค้อ
อ๋อมันมีหลายประตู
สูหนองแฮบ้านประดูบ้านกอก
มันมีหลายประตูไงรถไอ้
ชุมทางศิลาปลายทางนครราชสีมาค่ะ
ตู้ลากอ่ะมันไม่ใช่ดีเซลรางดีเซลรางมี ออกได้ประตูเดียว1คันออกได้ประตูเดียว เอาเติมน้ำมาเนี่ย ไม่เติมนะ เอ้ย ไม่รู้ช้าเพราะอะไรนะครับ อาจจะวิ่งช้าหรือเปล่า เร่งมาแล้วไม่น่าจะเติมนะครับ ดีเซลรางไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่นะครับแม่ไม่ได้เห็นบรรยากาศ 418 เติมน้ำมันเลย เอ้ย ช้านะครับผม ช้า 41 นาที 4559ไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีรถสินค้าเลย 1043 ก็มาจอดตรงนี้แล้วนะครับ